พื้นที่ในเขตของตำบลพลวง อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนกัน เป็นอาชีพเลยนะครับ ก็ทุกพื้นที่นะครับ ทุกบ้านเองก็จะมีการปลูกทุเรียนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเองนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ ที่มีการปลูกทุเรียนนะครับ เทคโนโลยีนะครับในการให้ธาตุอาหารพืชรวมทั้งในการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช รวมถึงการใช้สารป้องกันโรคและแมลงนะครับ ถือว่าใน พื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเองจะเป็นโน้ตฮาวนะครับ หรือจะเป็นองค์ความรู้ที่ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ชาวสวนทุกท่านนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับในส่วนของตัวท่านเองได้ด้วยนะครับ ก็วันนี้อาจารย์เพชรจ้าเองได้มีโอกาสพามาดูหลายๆกูรูนะครับ ผู้รู้แต่ละท่านเองนะครับ ก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูสิครับว่าในส่วนของท่านอดีตนายกวันชัยเอง ตอนนี้นะครับ ท่านมีความประทับใจมากนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นแปลงแปลงแรกและมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างของใบ แล้วก็ทางในส่วนของท่านนายกเอง ก็มีความพึงพอใจในการใช้ปุ๋ยในรอบนี้ที่ปรากฏว่าทำให้ต้นทุเรียนมีการเจริญเติบโตอย่างผิดหูผิดตาเลยนะครับ ซึ่งจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในรอบ เก้า ปีเองก็ใช้ปุ๋ยมาทุกยี่ห้อละนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ สภาพปุ๋ยที่นำมาใช้ตอบรับออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ ก็พึงพอใจนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูอีกแปลงแปลงหนึ่งเป็นแปลงที่สามสวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับ มีพันธุ์อะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
มีที่ผมปลูกมา น้ำดำปลูกที่ตราดห่วงน้ำขาว
ตอนนี้เราปลูกหนามดำไปด้วย
โอชีนะ ที่ที่ตราดห่วงน้ำขาว
โอชีอา ครับ
แต่ในพื้นที่ของตำบลพวง จะเป็นหมอน
ตอนนี้เป็นหมอนทั้งหมดเลย
หมอน เป็นหมอนอ่ะมีแปลงนี้มีนกมีนกหยิบอยู่ประมาณร้อยแปดสิบต้น
เหรอครับ โอ้โห นี่ผมเห็นโครงสร้างต้นที่มันเห็นอยู่ขนาดนี้ น่าจะประมาณสิบกว่าปีใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
เรียนเข้าเก้าปี
ตอนนี้เหรอฮะเก้าปี โอ้โห
ครับ
มีความสมบูรณ์ขนาดนี้เลยนะครับ วันนี้จะมาสอบถามเทคนิคของท่านนายกนะครับ คือการดูแลบำรุงต้นอย่างไรฮะตอนในเรื่องของการตั้งแต่ต่างจากตัดแต่งกิ่งแล้วทำอย่างไรบ้างครับตอนนี้
พอตัดแต่งกิ่งเกล็ดนี่ผมตัดแต่งกิ่งผมก็อาทางใบเนี่ยผมจะฉีดล่างต้นด้วย copper ตัวบวก copper
ออกซิคลอไรด์
ออกซิคลอไรด์กับ copper ไฮดรอกไซด์
อ๋อคืออัตราที่ใช้นี่คือเราใช้ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ผมผมใช้ตามแม่หมากผมใช้แค่ประมาณสี่ สี่ขีดสี่
สี่
สี่ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ
อืม
ก็อัตราปานกลาง
อ่า ปานกลาง
นะครับ เราใช้ไปประมาณหนึ่งครั้งหลังจาก
ผมจะผมใช้ครั้งเดียว
ใช้ครั้งเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นก็คือเราพอเราล้างต้นเสร็จปุ๊บในสภาพของดินแล้วทำยังไงต่อครับท่านนายกครับ
อ่าพอ ต้นผมก็จะใช้ปุ๋ยของคิงวันน่ะ
ใช้ปุ๋ยคิงวัน
คิงวันสูตรสิบสองสามสาม
สูตรสิบสองสามสามเลยอะมิโนเคลือบฮิวมิกเลย
ผมต้องลงทุนไปซื้อที่ตราดนะ
ต้องต้องไปซื้อถึงที่ตาเลย
ร้านทุนนิสาการเกษตรร้านในปืน
นะครับ ร้านเฮียปืนสุนิสาการเกษตร
แล้วก็เอามาใส่อ่าใช้ทีนี้ห้าแปลงแล้วก็ยังมีแปลงเล็กอีกแปลงอ่าซอยสิบสามอีกแปลง
เหรอครับ แสดงว่าตอนนี้คือที่เรารู้ครั้งแรกเนี่ยเกิดจากทางเเจ้าของคือร้านเฮียปืนที่ร้านสุนิสาการเกษตรซึ่งเป็นคนใช้ปุ๋ยใช้ใช้ใช้คิงวัน
ใช่เขาขายปุ๋ยไงเขาขายยาปุ๋ยยา
เขาขายปุ๋ยอยู่แล้วแล้วก็เอาไปใช้ในส่วนของตัวเองก็เลยแนะนำท่านนายกมา
อ่าส่วนตัวก็พอสนิทกันเพราะผมมาลงไปตราดบ่อยผมก็เอาของไปใช้ไอ้ต่างๆที่สมัยก่อนก็มีอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกผม
ครับ
อย่างนี้แล้วก็บอกผมมาแค่ของคิววันน่ะ
ครับ
มันจะมีโปรตีนกรดอะมิโนผมก็ไม่ทราบอะไรนะแต่ก็บอกก็ดี
ครับ หลังจากใช้แล้วเป็นไงบ้างครับท่านนายก
พอหลังมันตอบโจทย์ดีอ่ะแล้วผมไปฟังท่านเพชรจ้าที่วัดหนองบัวมาครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ก็เกิดความประทับใจวันนั้นก็ซื้อมา
ครับ
แล้วหลังนั้นก็ไปเอาเองเลยไปซื้อที่ร้านนี้
เปรียบเทียบกับปุ๋ยอื่นๆที่เราใช้อยู่ในส่วนของปุ๋ยคิงวันแตกต่างอย่างไรบ้างครับตอนนี้
ผมว่าปุ๋ยคิงวันมันการใช้ปุ๋ย มาหลายหลายหลายยี่ห้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ดีแต่คิงวันนี่มันจะตอบโจทย์เร็วแล้วมัน
ครับ
มันมาเร็วท่านผมเห็นใบแล้วมันประทับใจแม้กระทั่งแฟนแฟนก็ยังบอกว่าประทับใจเนี่ยผมมาแล้วมัน
สภาพใบเลย โอ้นี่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 ถือว่าใบค่อนข้างออกมานี่ใบสวยมากนะครับอันนี้คือใบ
เออ
ใบชุดไหนครับท่านนายกครับตอนนี้
อ่าอันอันนี้มันอันนี้เป็นเป็นใบชุดก่อนที่ที่ว่าก่อนจะตัดลูกเนี่ยมันรัดมาทีเนี่ย
อ๋อนี่คือใบใบชุดก่อนเลย
ก่อนที่จะตัดลูกเนี่ยอ่ารัดมาทิ้งแล้วนี่หลังตัดลูกเนี่ยรัดเริ่มเริ่ม้แก่แล้ว
ก่อนจะตัดลูกนะครับ อ่า โอ นี่ นี่สมบูรณ์มากเลยนะฮะ
อ่าเนี่ยผมใส่ใส่ไปสองครั้งเนี่ย
ดู ดูความแตกต่างกันเลยนะฮะมีความแตกต่างกัน
ผมใส่ประมาณครึ่งกิโลเนี่ย
ครึ่งกิโลต่อครั้งต่อรอบ
อ่าต่อรอบประประมาณผมจะใช้อยู่ในประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวัน
โอ้โหกำลังดีเลยนะครับแสดงว่าความเอ่อความสมบูรณ์ของใบเนี่ยนะครับ ทุเรียนเองตอนนี้นะครับสามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของการใช้ปุ๋ยค่อนข้างดีมาก ถ้าถ้าเห็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือใบชุดเก่า
อ่าชุดขาวตอน
อ่าชุดชุดที่ก่อนตัด
อ่าก่อนตัดจากรัดมาจนแก่แล้วแล้วนี่หลังหลังตัดก่อนรัดมา
ก่อนตัดที่มารัดออกมาอ่า หลังหลัง ตอนนี้เริ่มใช้ปุ๋ยไปแล้วนี่กำลังใช้ปุ๋ย
อันนี้ใส่ไปได้สองครั้งแล้ว
ใส่โอ้โหนี่ครับตอบสนองดีมากครับท่านผู้ชมเรามาดูตรงนี้นะครับตอนนี้เราเห็นความแตกต่างแล้วเริ่มเห็นความแตกต่างตอนนี้ก็คือ ในสิ่งแรกที่ท่านอดีตนายกวันชัยท่านได้มีโอกาสได้แนะนำได้รับการแนะนำจากร้านเฮียปืนแล้วก็เอามาใช้ นอกจากที่เราเห็นตอนนี้คือสภาพดินเป็นไงบ้างครับท่านนายก
อ่าดินพีผมวัดมันอยู่ที่ห้าจุดเจ็ดอ่ะ
ตอนนี้นะครับ พี เอช ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้คือ
อ่ะผมมีเครื่องวัด พี เอช เหมือนกันเนี่ย
อ๋อดินมันจะโป่งร่วนขึ้นร่วนสวยมากขึ้น
ดินมันจะนิ่มไหมนะเราเดินเข้ามาดินมันนิ่ม
อ่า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 นี่ครับโอ้โหนี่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 ผมบอกท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เราจะเห็นระบบรากในการหาอาหารนะครับขึ้นมาด้านบนเลยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้รากกำลังขึ้นมาหาอาหารกินทั้งหมดเลยแล้วก็สภาพดินนะครับตอนนี้นะครับดีมากโป่งร่วนซุยดีมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งละแต่ถือว่าปีนี้โครงสร้างออกมานี่คือว่าทำใบนี่รัดใบออกมานี่ใบสมบูรณ์ละ
ผลงานก็ประทับใจอ่ะนี่คุณลาวเนี่ยก็บอกเฮีย ปุ๋ยของเฮียดีๆเนาะมันรัดเร็วแล้วใบมันมันมันใหญ่มันสวยอะเขาว่างั้น
เออครับเห็นเห็นความชัดเจนแล้วครับตอนนี้นะครับตอนนี้คือคนงานคนงานต่างประเทศของเราก็ชม
เขาก็บอกว่า ว่าปุ๋ยปุ๋ยของเฮียมันมันใส่ไปแล้วมันแลใบมันเขียวมันใหญ่ดีเนาะเขาว่างั้น
เออครับ
อืมเขาเคยอยู่สวนทุเรียนมาก่อนแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขาสวนเก่าเขาใช่อะไรผมไม่ได้ไป
อืม ที่ผ่านมาท่านนายกใช้ปุ๋ยมาหลายๆยี่ห้ออยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
ผมใช้ใช้มาหลายหลาย หลายหลายยี่ห้อ
แล้วแล้วแล้วถ้าถามในความเป็นจริงแล้วคือในส่วนของปุ๋ยคิงวันเนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างเลยที่มันเห็นความชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของ
ผมว่ามันตอบโจทย์ได้เร็วอ่ะ
อืม
แล้วมันถ้าที่ท่านบอกว่ามันมีกรดอะมิโนมีฮิวมิกในตัวเนี่ย
ครับ
มันก็นานมันน่าจะเป็นความจริงเพราะว่าปืนเนี่ยบอกพ่อแม่งานายกเพราะเราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วไอ้ฮิวมิกกรดอะมิโนบอกใช่แต่แต่ยกแค่ตัวนี้ไม่ต้องไปใช้ตัวนั้นมากเลยเพราะมันมัน
ใช่ มันผสมออกไว้รูปมาเคลือบไว้ให้ล่วงล่วงหน้าละ
มันเคลือบเออมันเคลือบอยู่แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ไปพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าแต่นั้นเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมก็ไม่รู้แต่มัน มันการเจาะ ใบมันสวยมันเข้มเลยนะมันมันแล้วอ่ะมันสั่งมันแล้วมันมันสมบูรณ์ได้หมดเนี่ยนะ
ใช่เลยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านนายกได้มีโอกาสพาผมมาดูนะครับสภาพของใบในขณะนี้นะครับที่ออกมานะครับมีความสมบูรณ์ดีมากนะครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวจะเนี่ยสักพักก็จะพาไปดูซอยซอยสิบสามซึ่งเป็นทุเรียนสามปีเศษๆนั่นก็ใช่เหมือนกันเนี่ย
เอาละครับ อ่าครับตอนนี้เราอยู่ใต้ทรงพุ่มนะท่านนายกโอ้โหมันเขียวมันเขียวชอุ่มไปหมดเลย เป็นเหตุผลว่านอกจากที่จะได้ผลผลิตดีแล้วตอนนี้ก็คือเราได้มีโอกาสมาเจอปุ๋ยที่มีคุณภาพดีอีกด้วย นะครับ
ก็ผมคิดว่าคงคงดีอ่ะคงคงคงดีอ่ะนี่มันคงดีทำไมมันมันใช่มาแล้วมันทำมันลักษณะมันนี่มันตอบโจทย์เนี่ยใบมันแบบเนี้ย
อ่าใช่เลยใช่เลยนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ท่านนายกจะพาไปดูว่าทุเรียนแปลงสาว
มันมันก็ แปลงสาวสามปีเศษ
สามปีเสร็จเป็นยังไงบ้างครับท่านนายก
เดี๋ยวต้องไปดูเอง
อ่าเดี๋ยวต้องไปดูเองนะครับ
นะครับเดี๋ยวต้องไปดูเอง
โอ้เราก็มีโอกาสมาถึงแปลงอีกแปลงละซึ่งเป็นทุเรียนสาวนะครับซึ่งท่านนายกบัญชัยเองได้พามาดู โอ้เห็นสภาพใบในขณะนี้นะครับอาจารย์เพชรจ้าบอกได้เลยนะครับว่ามีความสมบูรณ์อย่างยิ่งเลย
เนี่ยเนี่ย
นะครับ
เนี่ยคือวัน
ตรงนี้ก็นี่นะครับของจริงเลยนะครับตอนนี้
เนี่ย
ท่าน
เนี่ย
นายกบัญชัยเองได้ใช้ตัวนี้เลย
ทิ้งวัน เนี่ย
นะครับ
สามปีเศษ
โอ้นี่นี่นี่ปีหน้านี่ ลองฝึกมีลูกได้แล้วมั้งเนี่ย
ที่แล้วมันมีดอกหลายต้นแต่
อ๋อเหรอครับสมบูรณ์มาก
ผมไม่ได้เอาไว้ผมไม่ได้เอาไว้อะ
โอ้ถือว่าถือว่ามีความสมบูรณ์มากเลยเนี่ยตอนนี้ที่ผมมองเห็นอยู่ในโครงสร้างต้นที่เห็นอยู่ในขณะนี้
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อันนี้
สามปีสองเดือน
สามปีสองเดือนเองเหรอครับ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
นี่แปลงนี้มีมีทั้งหมดอยู่ประมาณ
ร้อยร้อยเจ็ดต้น
ร้อยเจ็ดต้นเลย
ข้างในอีกสองร้อยกว่าต้น
โอ
อย่างนี้เนี่ยเป็นกันเพราะไม่มีมังคุดขั้นกลาง
้
เนี่ยพอผมใส่ไปท่านลองลองดูตรงไหนที่เอาเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ผมสังเกตว่ามันแลว่าจะดินนะ
สิ่งหนึ่งที่ที่ท่านนายกเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เนี่ยเนี่ยหลากมันจะฟูเห็นไหม
โอ้ย
เนี่ยหลากทุเรียนเนี่ยเนี่ยหลากเนี่ย
เราจะเห็นรากออกมาหากิน
เนี่ยนี่หลากทุเรียนเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่ก็คือในสภาพของรากทุเรียนที่ขึ้นออกมาหากินได้อย่างเต็มที่เลย
ผมตอนผมหวานคิงวันอ่ะผมผมผมหวานทับใบเลยนะ ผมหวานทับใบเนี่ยผมหวานเหนือใบเนี่ย
อ๋อ หว่านทับใบขึ้นไปเลย
เนี่ยเนี่ยผมหวาน
ไม่ไม่ต้องกวาดโคน
ไม่ฝาดนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเนาะ
โอ้สุดยอดเยี่ยมเลย
เนี่ย
นะครับ โอ้ถือว่าเป็นการเป็นการบ่มดินไปด้วยในตัวแล้วก็ให้ใบเนี่ยนะครับ
หลักมันขึ้นไปเลย ทั้งทั้งบ่มทั้งห่มเนี่ย
ทั้งห่มไปด้วยนะครับ
ผมยังเอาใบมังคุดสวนอื่นที่เขาตัดทิ้งเนี่ยผมยังใส่รถหน่อยเอามาใส่เต็มเลยนะชุดเล็กเนี่ย
เทคนิคนี้ก็คือมันกลายเป็นให้อินทรีย์ไปด้วยตัว
โอ้ผมเสียดายใบมังคุดที่เขาไปเผาทิ้งกันนะผม อุตส่าห์เอารถ
มีแนวคิดยังไงครับท่านท่านท่านนายก สำหรับเรื่องของใบทุเรียนกับใบมังคุด
อ่าผม ถ้าเป็นถ้าเป็นหลักศาสตร์ของของของนักวิชาการเนี่ย
ครับ
ผม เดินตามของอาจารย์สุมิตาดรสุมิตาแล้วก็อาจารย์ยักษ์
ครับ ครับ
อาจารย์วิวัฒน์ธัญญกำธรน่ะ
อ่าครับครับ
อดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ย
ครับครับ
เขาให้ผมดินอย่างเงี้ยผมก็เลยเอามาทำผมจะได้เนี่ยใบใบผมไม่เอาไปไหนผมไม่เนี่ย
อืม
แต่ผมก็เลยเอาคิงวันมาใส่เนี่ยใส่ทุกแปลงเลยนะแปลงนี้ก็ใส่เนี่ยผมใส่เนี่ย
โอ้กลายเป็น กลายเป็นส่งเสริมช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการที่จะทำให้ต้นทุเรียนเองเนี่ยครับดูดกินธาตุอาหารได้อย่างมาก
ท่านลองดูเนี่ยใบสวยนะ
สวยสวยสวยฮะตรงนี้ถือว่าสวยมากนะครับเอ่อต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับตอนนี้สามปีเต็ม
มี มีมีป่ามีเนี่ยเนี่ยหลักทุเรียนเนี่ย
เอาเอานี่เลยเนี่ยครับนี่ของจริงที่ท่าน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
นายกให้เห็นแล้วครับ เอานี่ของจริงเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่ออกมาหากินกันสภาพรากที่ออกมาตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสภาพดินนะครับเอ่อต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับถ้าหากสภาพดินนะครับไม่โป่งร่วนซุยจริงๆนะครับการที่รากทุเรียนจะขึ้นมาหากินก็จะเป็นไปด้วยความลำบากแต่นี่คือสภาพตรงนี้นะครับถือว่าสภาพดินมีความสมบูรณ์มากอินทรีย์วัตถุมากนะครับแล้วก็นี่คือเป็นเทคนิคของการห่มดินแล้วก็บ่มดินของท่านนายกด้วยนะครับ
ครับครับครับอ่า อืม
ตอนนี้นะครับนี่เลยนะครับตรงนี้เป็นปุ๋ยที่เราใช้ ปุ๋ยคิงวันล้วนๆเลย
ครึ่งวันอย่างเดียวฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปสมที่อื่นเลย
ตรงนี้ก็คือการรัดใบออกมาในแต่ละรอบใบเนี่ยนะครับตอนนี้หลังจากที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเห็นความแตกต่างเลยไหมครับท่านนายกในเรื่องของการรัดใบออกมา
อันอันนี้มันจะผมมองมันแล้วตอบโจทย์ว่ามันจะเร็วกว่า
ครับ
แล้วแล้วใบมันจะมีออนไลน์อะไรที่มันมองแล้วมันมันเดินเร็วอ่ะถ้าเรา ห่างจาก เว้นจากสามสี่วันเข้ามานะมันแล้วจะพิทูพิตาแต่นี่ผมจะเข้ามาแทบทุกเย็นน่ะ
อ๋อ
ทำไมไม่ติดธุระเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีเพื่อนอ่ะมามาเที่ยวชมเมื่อวานก็มาเขาก็มาถามเอ้าอุ้ย
อืม
ทำไมทุเรียน เขาก็ใช้กิ่งวันกันเนี่ย
อ่า
นะเขาบอกทำไมของของนายกนี่มันแล มันแลปิทูปิตาเนอะ
เออเออ
แม้กระทั่งคนตัดหญ้านานๆมาตัดให้ผมทิ้งก็ยังคนจะว่าเงี้ยแล้วก็ทำใช้ปุ๋ยอะไรผมก็บอกปุ๋ยคิงวันแค่นี้
อืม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 
ผมให้กระสอบก็ดูเนี่ย อ่า
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่เรามองอยู่เนี่ยครับเป็นช่วงบรรยากาศยามเย็นๆนิดนึงแต่เราเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับทุเรียนโดยปกติและช่วงเย็นทุเรียนจะนอนละนะครับพลังงานจะหมดแต่นี่คือความสดชื่นของใบนะครับยังมีพลังงานอย่างเช่นต้นที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับโอ้โหมีการแตกใบออกมาอย่างสมบูรณ์มาก
เนี่ยตัวเล็กดูใบนี่
นะครับดูต้นเล็กๆนะครับท่านนายกชี้ให้ดูนะครับโอ้ยนี่อ่ะของจริงเลยนะครับตอนนี้ท่านนายกได้มีโอกาสใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยครับปุ๋ยคิงวันเอามาดูนี่ต้นเล็กๆเนี่ยครับตอนนี้สภาพใบของเขาโอ้โหนี่นึกว่าใบมะม่วงนะครับ โอ้สวยงามจริงนะตอนนี้
เนี่ยผมผมก็ใส่คิงวันเนี่ยตัวเล็กอะทุเรียนเล็กอันนี้ยังปลูกทีหลังอันนี้ได้ปีฝ่าเองเนี่ย
ต้นนี้เหรอครับ
ปีฝ่าปลูกทีหลังปลูกแซม้
โอ ย นะครับตอนนี้นะครับโอ้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสภาพใบที่เราเห็นในขณะนี้นะครับตอบโจทย์ได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านนายกเองนะครับได้นะครับนำเอาปุ๋ยนะครับแปลงแปลงที่อยู่ตราดนี่อยู่กี่แปลงครับท่านนายก
แปลงแปลงตาดผมมีอยู่สองแปลง
มีสองแปลง
แต่แปลงไม่โตมีแปลง
แล้วแล้ว แล้วแปลงที่นี่กี่แปลงฮะที่นี่
ที่นี่หกเจ็ดแปลง
หกเจ็ดแปลงเลย
แต่ก็แปลงไม่โต
นะครับ
แปลงสิบไร่ยี่สิบไร่เจ็ดไร่หกไร่เงี้ย
โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเยอะแล้วครับ เอาละนะครับตอนนี้ก็คือเราเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่าที่เนี่ยยืนยันว่าใช้จริงนะครับแล้วก็
ใช่จริงอยู่ผมไม่ใช่จริงผมจะให้มาดูได้ไง
ใช้ใช้จริง นะครับอยากจะให้ท่านนายกนะครับได้คุยกับชาวสวนทุเรียนในเรื่องของการแนวทางในการที่จะลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยใช้ยา เอ่อท่านนายกมีแนวคิดยังไงครับในเรื่องของการทำทุเรียนในทุกวันนี้นะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนทั่วไทยเลย
โอ้ เฉพาะทุเรียนยิ่งทำยิ่งยากขึ้น
ครับ
แล้วก็มันมีร้านยาและอะไรเนี่ยปุ๋ยมากฮอร์โมนมากอาหารเสริมจุลธาตุพวกสารปรับปรุงดินมีอะไรแก้ไขมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าของคิงวันเนี่ย
ครับ
ผมไม่คิดปืนคงคงจะมีความจริงใจผมเพราะผมใช้ผลิตภัณฑ์ของของด้านศูนย์ศึกษาการเกษตรของปืนเนี่ย
ครับ
แล้วผมก็เลยทดลองเอามาใช้พอลองใช้ครั้งแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะจะจะโออาจะจอดจอดอ่าแต่ก็ยังไม่เต็มที่พอมาครั้งที่สองแล้วพอเห็นใบแบบนี้มานี่
ตอบโจทย์เลย
ก็ผมคิดว่ามันมันต้องตอบโจทย์ดีๆเพราะผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นไงปุ๋ยอย่างอื่นมันมีนะที่ผมใช้เนี่ยผมลองพักดูแล้วลองมาเปลี่ยนของท่านเนี่ย
อ๋อ คือคือตอนนี้คือพักปุ๋ยอื่นเอาไว้เพื่อจะทดสอบ
ยังมีอยู่นะแต่ว่าผมลองลองคิงวันเนี่ย
ครับ
คิงวันที่ท่านไปนะทุเรียนผมมีสี่ห้าแปลงเนี่ย
ครับ
มันมันใช่หมดเนี่ยผมทดลองเอาทีเดียวหมดเลยเพราะผมเอาไปใส่อ่าหนามน้ำติดตาดผมก็ใส่จากที่มันมันค่อนข้างจะ
ครับ
work มันมี work มากแต่พอใส่หนามดำเอ๊ะพอใส่ของอ่าคิงวันของท่านไปเนี่ยอุ้ย
ครับ
มันมันรายรับดีอ่ะ
ตอบโจทย์ดี
เดี๋ยวมีโอกาสไปที่หัวน้ำขาว
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะมีโอกาส
เราจะทำโอทีหนามดำ
ครับได้ครับได้ครับขอบคุณท่าน
ครับนี่ อันนั้นได้ปีนิดๆเอง
เอาเดี๋ยวได้ไปติดตามชมเดี๋ยวได้ไปติดตามชมนะครับก็
<laughs> ได้ได้ ครับ
เอ่อต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันในวันนี้ในเรื่องของการให้ธาตุอาหารคืออย่างน้อยก็คือได้เห็นละนะครับว่า วิธีการใช้ปุ๋ยที่ดีในการที่จะทั้งรวมทั้งบ่มดินในการที่จะใช้ ในส่วนของใบนะครับทุเรียนใบพืชนะครับเอามาสุมโคนไว้นะครับเพื่อบ่มดินแล้วก็ให้ธาตุอาหารที่ดีด้วย
แต่ หลากหลากสวยเนาะหลากมันจะฟูขาวขึ้นมาเนี่ยเออ
รากสวยด้วยรากเดินด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาเห็นเทคนิคอย่างมืออาชีพเลยนะครับของท่านนะครับตอนนี้นะครับก็นี่ทุเรียนหนึ่งปีนะครับแปลงทุเรียนที่เราเห็นอยู่รอบข้างๆนี่นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คือสามปีแต่ถ้าใครนะครับที่มา ชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าอยู่ในแปลงในพื้นที่อาจจะมองว่าทุเรียนสี่ปีห้าปีนะครับตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับสามปีเต็ม
สามปีก็ประมาณสองเดือน
สามปีสองเดือนแล้วก็ยังมีอีกหลายแปลงนะครับที่ท่านนะครับนายกนะครับได้มีโอกาสเอาปุ๋ยคิงวันไปใช้แล้วก็ประทับใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ฝากบอกอะไรกับในส่วนของชาวสวนทุเรียนหน่อยไหมครับว่า
ผมคิดว่านะถ้าเป็นเป็นปุ๋ยตามที่ท่านบอกมาเนี่ยยังยังที่ปืนบอกมาเนี่ยแล้วผมเอามาทดลองใช้เนี่ยแล้วผมปรับก่อนก่อนก่อนใส่เนี่ยผมวัด
ครับ ครับ
พี เอช มันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด
ก่อนใส่ ห้าจุดหก ถึง ห้าจุดเจ็ด
พอใส่ไปแล้วมันก็ยังอยู่ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด อยู่เงี้ยมันก็อยู่เงี้ย
อ๋อแสดงว่าสภาพดินก็คือไม่ทำให้ดินเป็นกรดเลย
ถ้ามันเป็นก็ต้องต่ำกว่านี้อ่ะ
จริงจริงจริง
เพราะเพราะผมมีที่วัด พี เอช น่ะ
โอเค
อยู่ในรถผมตลอดเนี่ย
โอเคครับผมต้องขอขอบคุณท่านนายกมากครับในวันนี้นะครับที่มีโอกาสแบ่งปันถ้ามีใครอยากจะโทรมาสอบถามท่านนายกนะครับขอคำปรึกษานะครับเอ่อพอให้เบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ดครับ
หนึ่ง ศูนย์ เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
สาม เก้า เก้า หก
สามเก้าเก้าหกนะครับวันนี้
แต่ที่ของผมนี่มีคนทั้งระยองจันตาพักพวกเนี่ยมาเข้าเที่ยวชมบ่อย
โอ้นั่นนะครับเดี๋ยวจะ
มาเที่ยวชมหลายสวนเนี่ยหลายสวนเนี่ย
เดี๋ยวจะมีโอกาสมาถ่ายทำนะครับเอ่อพาท่านผู้ชมนะครับเข้ามาติดตามดูในคลิปหลายๆคลิปแล้วกันนะครับในส่วนของท่านอาจารย์เอ่อของท่านนายกวันชัยนะครับตอนนี้นะครับท่านได้มีโอกาสพามาแบ่งปันพามาเยี่ยมชมดูแปลงสองแปลงละยังเหลืออีกหลายแปลงที่เราจะติดตามดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับผม
ครับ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 